เข้ามาใหม่แล้วฝากกดติดตามฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาด้วยครับชี้ลูกสุดท้ายสวยงามครับ อันไหน นี่ครับภูตีสกิดออก
หนูกำลังกดใจให้
เล่นทุกวันทุกวันครับ ไปกดใจให้ตัวเองวิ่ง
หนูกำลังกดใจให้คุณเลยหนู
อ่ะพอแล้ว
ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ปิดเลย พี่ครับ ใช้ลูก ตอนทุ่มแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซูชิสวยงามครับ10 เต็ม 10เพจผมเล่นเปตองไม่ได้เลยครับเป็นอะไรเนาะ ไม่สบายเหรอแต่เห็นเล่นทุกวันอยู่นะ
บอกว่าชีจะวิ่งแทนค่ะ
ไม่ได้ครับต้องเป็นขวัญนี่เนม เป็นขวัญนี่เนมโอ้โหตีกลางสายฟ้า
บอกว่าชีจะวิ่งแทนค่ะ
ไม่ได้ครับต้องเป็นขวัญนี่เนม
ตกหน่อยๆค่ะ
หน่อยๆครับ หยุด
พี่ฝันเจอแน่วิ่งเลย
นี่ครับเนม ตีลูกตัวเองไม่ใช่เหรอ100,000วิ่งรอบสนามบอลใช่ครับ น้องเขาบอก
แต่
สวยงามซูชิมินฝัน
นี่ จังบอกฝัน
เด็กเก่งมากๆขอบคุณโอ้ยตีติด
นี่ใครไม่มาซ้อม
ออโต้กับฟีฟ่า สวยงามโอ้โห
โอ้
โดนแน่ ชินี่ครับ <laughs> ตีโดนลูกตัวเองชิ เนมลูกท้ายยกขึ้นมาคุมสวยงามเนมเปลี่ยนด้วย
อีก30,000
นี่ครับผู้ตีสวยงามครับตีติดก็พยายามไป
ไปง้อ
ง้อโค้ชหรือว่า ไปชวนโค้ชซ้อมครับ ปื้มสวยงามปื้มเปลี่ยน
คนเหรอคะ
ปื้มนี่ครับ10 เต็ม 10ครับปื้มกันแตกครับ
เอาดีครูตัดสินใจแล้วเหรอ
นี่ครับโอ้โห
แข่งวันไหนคะ
แข่งวันที่18ขอสวยงามคอสลูกนี้
คุติจะวิ่งอ้อมสนามบอลด้วยนะคะทุกคน
สุชินี่ครับโอ้ยช่วงท้ายเกมสุ ขอยกมาลูกนี้นี่ครับสวยงามครับคอส
คนหยุดกดใจ
ยกข้ามนะ สุชิยกโอ้ยสวยงามครับชิ เต็มเต็มเหล็กครับอ๋อ
ไม่ปิดค่ะไม่ปิด เด็กเยอะ
นี่ครับภูตีสวนครับ
เย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ออโต้คลิกได้ค่ะทุกคน
เอา
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยเข้าไปติดตามได้ครับ แอปแดงโอ้โหภูนี่ครับ
ปื้มใจเย็น
ภูติดหน่อยภู
ๆยืดนะคะ
คอส สวยงามคอสลูกนี้10 เต็ม 10ชี้ตีซ้ำ อ ปึ๊บ เอ้า
เฮ้ย
โอ้โห ทุ่มครึ่งก็ถือว่าหมดเวลานะ ถึงทุ่มครึ่งหมดเวลานะ เพราะว่าเราตกอ่ะ
10นาทีมีค่ามาก5 ถึง
ต่อ
2 แสนเดี๋ยว
ซูชิ โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งแม่นครับซูชิ
เรียน
ปื้ม สวยงามปื้ม10เต็ม10เอา
มาปั้นใจเล่นกันทำไม
เออ สวยงามปื้ม นี่ครับ10เต็ม10ครับ
จะไม่วิ่งนะคะ
ไม่ได้
ไม่ก็ครูคุยกับขวัญแล้วไง
ค้า มันต้อง
ไปเล่นใหม่แต่วันนี้ทุ่มครึ่งครูคุยกันแล้วแค่ทุ่มครึ่ง
ครูติไม่รักคนดูนะคะครูติทำแบบนี้
ร้อย เฮ้ยสวย
รักแต่
เฮ้ย
ทุ่มครึ่ง